สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาเพื่อนๆมาแยกกระถางต้นนี้ค่ะ
ลิ้นมังกรมูนไชน์ค่ะ
ซึ่งต้นนี้นะคะเพื่อนๆดูในกอนะ นี่ค่ะเห็นไหมเอ่ยว่ามีต้นเล็กออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแยกให้เขาอยู่คนละต้นกันนะคะไปดูวิธีแยกกันแล้วก็วัสดุปลูกด้วยค่ะ อย่างแรกเลยนะเราก็ดึงเขาออกจากกระถางเดิมก่อนก็ได้นะคะก็คือบีบด้านข้างเนี่ยก็ออกแล้วนะคะว่าตัวดินที่เราปลูกเขาไปมันค่อนข้างมีความร่วนซุยอยู่แล้วนะคะต้นนี้เนี่ย น้องเอามาฝากตั้งนานแล้วนะคะก็ ปลูกไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็มาดูโครงสร้างเขากันว่าถ้ามันเราปลูกไปแล้วหนึ่งต้นแล้วมันแตกกอมาแบบนี้เราจะแยกยังไงนะเอาออกจากกระถางเสร็จแล้วก็เขี่ยๆวัสดุปลูกเดิมออกนะคะ ก็มาดูว่าตัวด้านข้างเขาแบบนี้ ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นหน่อออกไปด้านข้างลำต้น แบบนี้เลยโครงสร้างก็คือเป็นพวกลิ้นมังกรนะคะหัวหน่อเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นะ เขี่ยแค่จุดนี้พอเพราะว่าเดี๋ยวป้อมจะไม่ได้เอา ดินเอารากอะไรตัวเดิมเขาออกนะคะแค่แยกต้นนี้ออกเท่านั้นเอง ชุบชุบ นะคะอันนี้จะเขี่ยให้เพื่อนๆดูเฉยๆคือปกติแล้วถ้าป้อมแยกป้อมก็เอามีดอะตัดชับอะไรเงี้ยแล้วก็แยกไปปลูกเลยอันนี้จะให้เพื่อนๆดูโครงสร้างเฉยๆนะคะว่า ลักษณะโครงสร้างของลิ้นมังกรเวลาเขาแตกหน่อออกมาด้านข้างเขาแตกแบบไหนนะอาจจะได้ดูเป็นความรู้กัน นะคะโอเคมองด้านล่างเลยนะคะเวลาที่ เขาแตกหน่อไปแบบนี้นะคะก็คือเป็นแบบต้นลูกออกมาจากต้นแม่นั่นแหละโครงสร้างเขาจะเป็นประมาณนี้เลยแล้ววิธีการแยกเนี่ย แค่เราตัดช่วงนี้ค่ะ เห็นไหมคะตัดช่วงนี้ออกเนี่ยมันก็เป็นการแยกได้อีกต้นหนึ่งแล้วนะคะการขยายพันธุ์ของต้นไม้ตระกูลลิ้นมังกรเนี่ย ขยายพันธุ์ได้หลายวิธีมากๆเลยเพียงแค่เราเอาใบไปปักชำแล้วเกิดรากมันก็จะเกิดต้นใหม่ ได้อีกเหมือนกันนะคะหรือเราจะแบบปลูกไปเรื่อยๆแล้วมีหน่อแทงขึ้นมาเราก็สามารถที่จะแยกหน่อได้เหมือนกันนะคะ ต้นนี้นะคะเดี๋ยวป้อมจะใช้มีดนะคะเฉือนตรงนี้เลยฟึบนะคะให้เรียบร้อย ใช้มีดนะคะตัดตรงบริเวณ ตัวต่อตรงนี้ออกเลยนะคะตัดเลย1 2 3ชึบ นี้ค่ะ เราก็จะได้การแยกต้น จากหน่อมาง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ วางไว้ให้แผลเขาแห้งนิดนึงก็ได้ค่ะ หรือใครมีปูนแดงจะใช้ปูนแดงทาเพื่อช่วยในการสมานแผลก็ได้ หรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่วางให้เขาแห้งนิดนึงนะคะ แล้วค่อยนำลงปลูกก็จะช่วยลดอัตราการที่ตัวตรงนี้นะคะ ตัวหน่อของเขามันจะเน่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราวางไว้ให้แห้งก่อนนะคะ ระหว่างที่วางรอให้แห้งนะ เรามาดูในเรื่องของวัสดุปลูกกันนะคะ วัสดุปลูกนะคะ พื้นฐานเลยบ้านป้อมเนี่ยจะหมักใบไม้เอาไว้ปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็อย่างตัวดินเก่าก็สามารถผสมเข้าไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีปุ๋ยในเรื่องของการหมักใบไม้เราจะใช้เป็นปุ๋ยมูลวัวนะคะ แล้วก็มูลไส้เดือนเนี่ยเราเติมลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สูตรสำเร็จบ้านเราคือใช้ใบไม้หมักในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เพราะเวลาที่ใช้ใบไม้หมักไปแล้วเนี่ยการย่อยสลายเนี่ยก็จะค่อนข้างร่วนซุยนะคะ เป็นวัสดุปลูกที่ดีของต้นไม้ทุกชนิดเลยด้วยซ้ำนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้แผลเขาแห้งนิดนึงค่ะ แล้วไปทำการลงปลูกกันนะ นี่ค่ะ ถ่านนะคะ ป้อมจะใช้เป็นรองก้นกระถาง แต่ว่ามันก็จะมีชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย ป้อมก็จะล่อนๆออกไปแบบนี้นะคะ อย่างชิ้นเล็กๆเนี่ยเขาจะไปผสมในวัสดุปลูกก็เป็นข้อดี อีกเรื่องนึงในการที่จะทำวัสดุปลูกให้มันมีความเย็นนะ ตัวถ่านเนี่ยช่วยควบคุมอุณหภูมิในวัสดุปลูกได้ดีเลยนะคะ ทำให้วัสดุปลูกค่อนข้างเย็นประมาณนี้นะคะ เศษถ่านเล็กๆเนี่ยจะร่วงหล่นลงในวัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ทำการคนๆเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเติมวัสดุปลูกกันนะ ตัวนี้นะคะคือกระถาง 5 นิ้ว เราจะใส่ต้นเล็กนะคะ เติมวัสดุปลูกลงไปประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ ครึ่งกระถางอะค่ะ ประมาณนั้น โอเค แล้วก็นำต้นเล็กนะคะ มาวางดู ปึ๊บ เมื่อได้ระดับที่พอใจแล้วนะคะ ก็เติมวัสดุปลูกลงไปเลยค่ะ โอเค เหมือนเดิมนะคะ สูตรของเราเวลาเปลี่ยนกระถาง ไม่ต้องกดวัสดุปลูกค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆเคาะนะคะ เดี๋ยววัสดุปลูกก็ร่วงหล่นลงไปด้านข้างเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปกดให้แน่น ปลูกเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งต้นเล็กและต้นใหญ่นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูสูตรรดน้ำและวิธีการดูแลระหว่างนี้กันเลยค่ะ มาดูวิธีการรดน้ำของป้อมนะคะ จุลินทรีย์ทุกอย่างนะคะ สามารถที่จะใช้ในการรดน้ำบำรุงดูแลไปได้นะคะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนค่ะ ใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวหรือ EM อะไรก็ได้นะคะ ช่วยในการบำรุงต้นไม้ลงไปได้นะคะ เวลาย้ายกระถางป้อมจะใช้เสมอคือ นี่ M100 ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเนาะ เพื่อช่วยในการให้เขาสดชื่น รดน้ำลงไปเลยนะคะ ให้ทั่วๆเลย ให้ชุ่มๆเลย แบบนี้ นี้ค่ะ แล้วก็ช่วงแรกๆ วางไว้ในบริเวณร่มลำไรก่อนก็ได้นะคะ ให้เขาฟื้นตัวก่อน ทีนี้วิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลเขานะคะ ตัวเนี้ยเขาจะชอบเป็นวัสดุปลูกที่มีความโปร่งร่วนซุยค่อนข้างสูง แล้วก็การรดน้ำเนี่ยไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ เพราะว่าตัวแก้วมังตัว ลิ้นมังกรนะคะ เพราะว่าตัวลิ้นมังกรเนี่ยเป็นต้นไม้ที่เขาไม่ได้ต้องการน้ำมากนะคะ แล้วก็อยู่ได้ทุกสภาพแสงเลยนะคะ ตัวนี้เวลาที่เลี้ยงไปอะค่ะ มันจะมีเขาเรียกว่าเฉดสีเหมือนกัน ถ้าแดดเขาเข้ม ถ้าแดดเข้มเนี่ยต้นจะค่อนข้างเขียว แต่ถ้าแดดไม่เข้มมากนะคะ ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นสีออกนวลๆขาวๆแบบต้นลูกเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็วางไว้ได้ทั้งในสภาพที่แสงน้อยแล้วก็แสงมากเนี่ย ก็การเปลี่ยนแปลงของสีมันก็จะเป็นไปตามแสงนั่นเองนะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบเลย ถ้าอยากให้เขาเขียวๆหน่อย เข้มๆหน่อยก็เอาไว้บริเวณที่อยู่แดดนะคะ แต่ถ้าไม่อยากให้เขาเขียว ให้เขาเป็นสีขาวๆนวลๆแบบนี้ก็เอาวางไว้ในบริเวณที่แดดน้อยๆ หรือเป็นร่มลำไรก็ได้นะคะ การรดน้ำไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะ เพราะว่าเขาไม่ชอบนะคะ 3 วันรดครั้งหนึ่งก็ได้ เขาไม่ตายนะคะ ไม่ตายเลย คือชอบด้วยซ้ำไป คือเขาชอบดินแห้งๆนะคะ ตัวนี้ก็คืออย่างวันนี้รดน้ำไปแล้วอีก3วันค่อยเจอกันอีกทีนึงนะคะ สภาพแสงก็ตามสีเฉดที่เราเลือกเลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนยังไงนะ เพราะ คลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสำหรับการแยกนะคะ แยกกระถางลิ้นมังกรนะคะ เผื่อปลูกไปแล้วก็มีหน่อออกมาด้านข้างนะคะ ก็จะได้รู้ว่าวิธีการแยกทำยังไงนะคะ ดูแลทำยังไงนะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ